นี่คือ Sony WH-1000XM6 นะฮะ หูฟัง Over Ear รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sony นะ มากันนิยามว่าฟังที่ใช่ไม่มี noise นะ แต่ว่าจะมีอะไรใหม่และเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจใส่เข้ามาให้เราบ้างนะครับ มาดูกันในคลิปนี้ครับ
Keep it cool.
WH-1000XM6 เนี่ยก็เป็นหูฟัง Over Ear ที่มีน้ำหนักเบานะครับ 254 กรัมเท่านั้นเองนะ ก็มีการบุหนังเทียมนุ่มๆแบบนี้มาให้นะครับ สวมใส่สบายวัสดุหนังเทียมนุ่ม แล้วก็ไม่กดหัวไม่อึดอัด แถบคาดศีรษะออกแบบใหม่กว้างขึ้น รองรับแรงกดได้ดี แผ่นรองหูครอบสนิทเลยฮะ ช่วยเก็บเสียงภายนอกได้ดี แม้ยังไม่เปิด ANC หรือ Active Noise Cancelling นะครับ แค่ใส่โลกก็เงียบแล้วครับ แต่ยังไงจุดเด่นของรุ่นนี้นะ อยู่ที่ระบบตัดเสียงรบกวนที่แม่นยำที่สุดของทาง Sony นะ เป็นเทคโนโลยีใหม่สุดเลยครับ ใช้เทคโนโลยีที่เป็น Integrated Processor V2 แล้วก็ HD Noise Cancelling Processor QN3 ตัวล่าสุดของทาง Sony ใส่ก็มาให้ครับ เพราะว่าการตัดเสียงรอบข้างเนี่ย มันใช้ชิปเซตในการประมวลผลนะฮะ มันจะรับเสียงรบกวนรอบข้างเข้ามาก่อนนะครับ แล้วค่อยประมวลหาว่าสิ่งไหนเป็นเสียงรบกวนแล้วก็ตัดทิ้งไปนะฮะ นั่นคือระบบ ANC ของทาง Sony นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ชิปตัวใหม่ของมันเนี่ยเร็วขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง 7 เท่านะฮะ ฉะนั้นเรื่องของความแม่นยำความรวดเร็วในการกั้นกรองเสียงต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเดิมเยอะมากๆ มีการติดตั้งไมโครโฟนไว้ถึง 12 ตัวรอบเครื่องนะฮะ เอาไว้ทั้งรับเสียงของเราแล้วก็เอาไว้คำนวณตัดเสียงรบกวนรอบข้างนั่นเองนะครับ และไม่ใช่การตัดเสียงรบกวนรอบข้างแบบธรรมดานะ เพราะเจ้าตัวนี้มี AI Adaptive Noise Cancelling Optimizer นะฮะ มันสามารถเรียนรู้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไร แล้วก็จะปรับระดับการตัดเสียงรบกวนเป็นไปตามอย่างที่เราเคยใช้งานได้นะครับ เพราะว่าหลังจากเราเชื่อมต่อเจ้าตัวหูฟังเข้ากับ smartphone ของเราแล้วเนี่ย ผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Sound Connect นะครับ รองรับทั้ง Android และ iOS นะ สามารถไปดาวน์โหลดใช้งานได้กับหูฟังตัวนี้ครับ หลังจากเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ย มันจะสามารถระบุพิกัดได้นะครับว่าตอนนี้เราอยู่สถานที่ไหน หรือกำลังนั่ง หรือกำลังขับรถนะ หรือกำลังนั่งรถโดยสาร หรือเรากำลังเดินนะครับ จะเห็นว่าพอเรานั่งนะครับ มันก็จะรู้ว่าเราอยู่กับที่ก็เป็น stay นะครับ พอเราเริ่มเดินนะฮะ มันก็จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้เราเริ่มเคลื่อนไหวใช่ไหม การตัดเสียงรบกวนรอบข้างก็จะปรับโหมดไปให้อยู่ในโหมดที่เหมาะสมนะครับ สิ่งเหล่านี้หูฟังเนี่ยมันสามารถจดจำและรับรู้ได้นะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ หรือเราไปยิม เราไปสนามบิน เราไปที่ทำงานบ่อยๆเนี่ย เราสามารถระบุได้ครับในแอปพลิเคชัน Sound Connect ครับ ว่าเมื่อถึงจุดๆนี้เราต้องการตัดเสียงแบบใดนะฮะ นี่คือข้อดีของ AI Optimizer ที่ฝังอยู่ใน XM6 นั่นเองนะครับ การตัดเสียงรบกวนรอบข้างทำได้ดีนะครับ หูไม่อื้อ ชิปเซ็ตสามารถตามสถานการณ์รอบข้างได้แบบเรียลไทม์มากๆนะครับ คุณภาพเสียงก็ดีด้วยนะฮะ ตัวนี้ใช้ไดรเวอร์ 30 มิลนะครับ วัสดุเป็นผสมคาร์บอนไฟเบอร์ เวลาเสียงออกมาก็จะเป็นลักษณะของสไตล์โซนี่ครับ นุ่มใหญ่ลึกมีมิติครับ เสียงครบทุกย่าน เป็นเบสลึกกลางชัด แหลมแบบไม่บาดหูนะฮะ รองรับเทคโนโลยี Hi-Res Audio Wireless ผ่าน LDAC bitrate สูงสุด 990 KB นะฮะ มีฟีเจอร์ DSEE Extreme นะฮะ Edge AI อัปเกรดไฟล์เสียง สเกลเสียงมาบีบอัดยังไงก็คายออกมาได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ เพราะจริงๆระบบเสียงของมันเนี่ยก็ได้ Certify จากคุณ Post Malone นะ มาลอง test มาลอง Certify ให้นะครับ ว่าคุณภาพโอเคแล้วห้องอัดแบบสตูดิโอนะครับ มีเซ็นเซอร์อัตโนมัติอยู่ภายในนะฮะ ถอดก็หยุดเพลงนะ เวลาใส่มาก็เพลงก็เล่นเองเลยนะครับ ในเรื่องของการสนทนาก็มี AI Beamforming นะ มันสามารถตรวจจับสัญญาณระหว่างตัวโทรศัพท์กับตัวหูฟังได้แบบแม่นๆเลยนะครับ Connect ดีระยะการใช้งานไม่เกิน 30 เมตร 20 เมตรเนี่ยแน่นๆเลยครับ ไม่มีหลุดแน่นอน ระยะไกลสุดก็ประมาณ 30 เมตรนะที่แนะนำ สามารถแยกเสียงผู้พูดกับเสียงแวดล้อมได้แม่นยำมากนะครับ เพราะว่ามีการติดตั้งไมโครโฟนไว้ถึง 6 ตัวในการสนทนาโดยเฉพาะครับ โฟกัสเฉพาะเสียงของเรานะฮะ เสียงออกมาชัดครับ ข้อดีคือเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะ ตัวนี้ใช้งานสูงสุดแบบปิด ANC เนี่ยใช้ได้ประมาณ 2 วันนะครับ เกือบเกือบ 2 วันนะหมายถึงว่าระยะเวลาการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ฟังไปเลยนะ ดูซีรีส์ตลอด 1 ซีซั่นเนี่ยแบตไม่หมดแน่นอนนะนำขึ้นสนามบินบินไทยอเมริกา แบตไม่หมดครับ ก็รองรับชาร์จไวด้วย PD Fast Charging นะครับ ก็จากที่ทดสอบนะฮะ ชาร์จประมาณ 3 นาทีได้แบตกลับมาเกือบเกือบ 10%นะฮะหูฟังรุ่นนี้ก็รองรับการใช้งานทั้งแบบไร้สายแล้วก็เสียบสาย 3.5 มิลนะฮะ มีแถมสายมาให้ภายในกล่องนะครับ ปุ่มควบคุมบนหูฟังเนี่ยมีไม่เยอะนะฮะ มีแค่ 2 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม power กับปุ่มเปิดปิด ANC นะครับ สลับ NC กับ Ambient Sound ได้โดยตรงจากปุ่มนี้ครับ แต่ที่เด่นคือตรงนี้ครับ มันเป็นพื้นที่สำหรับ Gesture Control นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนเพลง สลับเพลง ย้อนเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายปฏิเสธสายนะครับ หรือแม้แต่เปิดผู้ช่วยคำสั่งเสียงนะฮะ ก็สามารถเรียกใช้งานได้จากตัว Gesture Control ด้านนี้ครับ
เพลย์มิวสิค
Touch นะฮะ เลื่อนขึ้นคือเพิ่มเสียง Touch เลื่อนลงคือลดเสียงนะครับ touch ไปข้างหน้าคือเปลี่ยนเพลง touch ถอยหลังก็คือย้อนกลับเพลงนะครับ การกดค้างไว้ก็เป็นการเรียกใช้คำสั่งเสียงครับ ที่สำคัญมันรองรับ gesture ในขณะที่เราสวมใส่แบบพยักหน้าด้วยนะ มีสายโทรเข้านะครับ พยักหน้าเพื่อรับสายได้เลย หรือส่ายหน้าเพื่อปฏิเสธสายก็ได้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ในการตั้งค่าในแอปพลิเคชัน Sound Connect ครับ ในแอป Sound Connect เนี่ยสำคัญนะ มันมีคำสั่งต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานเยอะมากนะครับ ที่สำคัญมันมี listening mode นะครับ ผมเรียกมันว่าโหมดดื่มด่ำแล้วกันนะฮะสำหรับใครบางคนที่ชอบไปนั่งร้านกาแฟใช่ไหมไม่ชอบใส่หูฟังเพราะชอบบรรยากาศแบบเสียงเพลงคลอๆนะครับทำงานไปด้วยนะ เจ้าหูฟังตัวนี้มันจำลองสถานการณ์แบบนั้นให้เราได้นะครับ โดยเสียงมันจะกว้างขึ้นเหมือน stage มันจะกว้างๆเหมือนเปิดจากลำโพงไกลๆนะแม้เราจะใส่หูฟังฟังก็ตามนะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ใน listening mode ในแอปพลิเคชัน Sound Connect ครับ แต่ถ้าเกิดต้องการดื่มด่ำแบบเชิงลึกแบบดูหนัง มันก็มี Cinema Mode นะครับ โหมดสำหรับดูหนัง เสียงจะทรงพลังมากขึ้น เจาะมากขึ้น หนักมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในแอปก็จะสามารถควบคุมตั้งค่าหูฟังได้เยอะมากนะครับ ทั้งอัปเดตซอฟต์แวร์ ควบคุม gesture นะ ระบุว่าต้องการให้ gesture แต่ละทิศทางเนี่ยของตัวหูฟังเนี่ยทำงานอะไรบ้าง แล้วก็ setting อย่างที่ผมบอกไป Adaptive Sound Control นะ คือการเคลื่อนไหวต่างๆ เดินนั่งหรือไปอยู่สถานที่ไหนเนี่ย ต้องการเปิดใช้งานโหมดไหนนะครับ ระบุได้ในแอปเช่นกัน แล้วก็เจ้าหูฟังตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ เปิดเพลงจากเครื่องไหนหรือมีสายโทรเข้าจากเครื่องไหน มันก็จะเข้าหูฟังสลับกันเองเลยนะครับ มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Speak to Chat นะฮะ เราใส่อยู่เป็น noise cancelling ใช่ไหมเราเปิดเพลงเล่นอยู่ แต่พอเราเริ่มพูดเนี่ยหูฟังมันตรวจจับได้ มันก็จะทำการปิดเพลงนะครับ แล้วก็ปิด noise cancelling เพื่อให้เรารับเสียงคุยกับคนรอบข้างได้แบบไม่ต้องถอดหูฟังออกนะครับ สักพักนึงนะฮะมันก็จะกลับไปเล่นเพลงแบบปกติเหมือนเดิม ดีไซน์สวยวัสดุละมุนมือนะครับ ถือจับก็สวยงามนะครับ ออกแบบดูดีนะครับ ความโค้งมนวัสดุนะครับ ความนุ่มละมุนผิวนะฮะ เป็นแบบสไตล์มินิมอล มีเข้ามาจำหน่าย 3 สีครับ มีสีดำ สี Platinum Silver แล้วก็สี Midnight Blue นะครับ เปิดจำหน่ายราคา 15,990 บาทนะ ผมจะบอกว่าในแอปเนี่ยหลังจากที่คุณซื้อมาแล้วเนี่ยคุณสามารถมาลงทะเบียนขยายระยะเวลาประกันได้ 3 เดือนเนี่ยนะภายในแอปพลิเคชันนะครับ อีกอย่างคือในแพ็กเกจเนี่ยจะแถมกล่องใส่หูฟังมาให้ด้วยนะครับเป็นกล่องผ้าวัสดุแข็ง แล้วก็ที่ล็อกเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ เปิดปิดง่าย พกพาง่ายครับ แข็งแรงแต่ก็เป็นผ้านะ ระวังเรื่องของเลอะนิดนึงละกันนะครับ ส่วนกล่องเนี่ยก็ต้องชมนะเป็นกระดาษรีไซเคิลแบบใช้เยื่อไผ่เส้นใยอ้อย ไม่มีพลาสติกเลยนะครับ ตัวกล่องเป็นวัสดุย่อยสลายได้ 100%นะ นี่คือ Sony WH-1000XM6 นะ หูฟังไร้สายเสียงดี คุณภาพดีฟังก์ชันดีนะครับระบบ AI ที่สามารถตรวจจับพิกัดและการเคลื่อนไหวของเราได้นะครับ การควบคุม Control Pad Gesture นะไม่ต้องมีปุ่มเยอะแยะวุ่นวาย คุณภาพเสียงโอเคมาก ใครที่สนใจก็ลองไปจับตัวจริงได้ที่ Sony Store มีทุกสาขานะครับ เปิดจำหน่ายในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกเลยว่าเสียงชัดมากแล้วก็แบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากๆ
ก็สำหรับคลิปนี้นะกับผมนพนีแล้วก็ appdisqus.com นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ